สวัสดีค่ะ ได้เวลาของหมอความนะคะ วิภาวันเทศประยูรมาพร้อมกับทีมงาน NBT South NBT ภาคใต้กดเลข สิบเอ็ด ที่ทีวีดิจิทัลของท่านก็สามารถรับชมรายการในท้องถิ่น สิบสี่ จังหวัดปักใต้บ้านเราค่ะ เช่นเคยกับหมอความนะคะ เราจะมาไขข้อข้องใจในเรื่องราวของข้อกฎหมายให้ได้รับความกระจ่างใจกันค่ะ ทางบ้านคะทุกๆต้นปีก็จะมีภารกิจที่พลเมืองของประเทศไทยผู้ซึ่งมีเงินได้ มีรายได้ จัดหารายได้ทำหน้าที่หลักๆในฐานะพลเมืองที่ดีนะคะ ย้ำในฐานะพลเมืองที่ดี รู้จักหน้าที่และความรับผิดชอบของตัวเองก็คือเรื่องของการชำระภาษีหรือว่ายื่นแบบภาษีเงินได้นั่นเองค่ะ อีกสิ่งหนึ่งก็คือเรื่องราวของภาษีที่เกี่ยวข้องกันนะคะ ปรับเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วเป็นภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างท่านอยู่ในคอนโดต้องจ่ายไหม อยู่บ้านเดี่ยว อยู่บ้านเช่าทำอย่างไร ถ้าไม่จ่ายจะเกิดอะไรขึ้น คุยกับทนายจอมคนเดิมคุณจตุรงค์แก้วเหล็ก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทนายจอมวิภาวันก็ได้รับจดหมายจากทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ครับ
โอ๊ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่วิภาวัน เพื่อนมาถามว่าได้รับจดหมายจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเธอเธอเธอหน้าตาแบบนี้บอกให้ฉันเนี่ยไปติดต่อ
อืม
เรื่องของภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง มีเอกสารหนึ่ง สอง สาม สี่ระบุมาชัดเจนเลย
ครับ
ถ้าไม่ไปทำยังไง จดหมายฉบับนี้ได้มานานแล้ว
อืม
ยังไม่ได้ไปเลยมาสักปีสองปีแล้วต้องทำยังไง เรื่องนี้ใกล้ชิดอันตรายหรือว่าเป็นสิ่งที่เพื่อนของวิคนนี้ต้องทำยังไง ตั้งหลักยังไงก่อนดีคะ
คืออันดับแรกก่อนครับ ก็ต้องมาดูว่าราคาที่เขาประเมินมาเนี่ยเป็นยังไง ส่วนไอ้ที่ค้างเก่าอยู่เนี่ย เดี๋ยวเวลาไปก็ได้จ่ายอยู่แล้ว นะครับ อ่า แต่ทีนี้เนี่ยก่อนที่จะจ่าย คือปัญหามันจะมีอย่างนี้ คือสมมุติว่าว่าเวลาที่เขามีหนังสือมาใช่ไหมครับ มันจะมีระยะเวลา มีกรอบกำหนดเลยว่าคุณจะต้องโต้แย้งภายในกี่วัน ว่าภาษีที่มีการเสนอมาเนี่ย มันสูงไปนะ มันไม่ถูกต้องนะ ราคาประเมินที่ดินฉันไม่ควรจะเป็นราคานี้นะ ซึ่งอันนี้มันเป็นหน้าที่นะครับ มันเป็นหน้าที่ของเราที่เราจะต้องโต้แย้งคัดค้าน หนังสือ ขององค์กรองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งเป็นผู้มีหน้าที่ในการจัดเก็บภาษีตัวนี้
อ่านี่พูดถึงกว้างๆนะภาษีกว้างๆนะอ่าแต่ถ้าเรามาลงในรายละเอียดของภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง
อ่า กว้างๆครับ ใช่ ครับ
เริ่มต้นกันก่อน
อือฮึ
มันคือเท้าความทางบ้านนิดนึง
ครับ
ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ยมันสำคัญอย่างไรเราต้องทำความเข้าใจรู้จักกับมันอย่างไรก่อนคือภาษีนี้ทุกคนต้องเสียใช่ไหมคะทนายจอม
ถูกถูกต้องครับทุกคนต้องเสียแต่ว่าพอตอนนี้เนี่ย
อืม
จริงๆเนี่ยมันจะมีภาษีตัวอื่นที่มันที่เราไม่ได้กล่าวถึงนะแต่ว่าภาษีตัวนี้เนี่ย
อือ
หลังจากที่มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติฉบับนี้ครับมันก็จะมีบุคคลบางส่วนและบางกลุ่มก็ไม่ต้องชำระนะ
อืม
เพราะว่ามันมีเรทขั้นขั้นต่ำอยู่
อืม
ขั้นว่าไม่เกินห้าสิบล้านที่เราได้ยินกันมานั่นแหละครับอ่ามันก็ไม่ต้องเสียนะก็ไม่ต้องไปเสียภาษีตรงส่วนนั้น
อืม
มันก็จะกลายเป็นเรื่องที่แบบว่า เออ เขาเรียกว่ายังไงนะ คือกรณีที่ เราอ่ะ มีที่ดินไม่ถึงห้าสิบล้าน
อืม
นะครับ
ในราคาประเมินของทางราชการใช่ไหมคะ
ในราคาประเมิน ถูกต้องในราคาประเมินของทางราชการเนี่ยก็ทีนี้มันก็ต้องไปดูว่ามันมีสิ่งปลูกสร้างไหมมีอะไรอยู่บ้างเมื่อมันไม่เกินมันก็ไม่ต้องเสียซึ่งตรงนี้เมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนพอเรามีที่ดินเนี่ยยังไงเราก็ต้องเสียทุกแปลง
อืม อืม
อืมซึ่งบางคนก็มีความเข้าใจว่าเฮ้ยภาษีตัวนี้แพงนะภาษีตัวนี้ไม่โอเคนะแต่ในหลักของความเป็นจริงแล้วเนี่ย
อืม
มันไม่ได้แตกต่างกันแล้วถามว่าจริงๆมันเป็นผลดีกับประชาชนมากกว่าด้วยซ้ำ
อืม
อืม
เดี๋ยวขอถามภาพรวมหลักๆคือคำว่าภาษีเนี่ย
ครับ
แค่ได้ยินแล้วมันก็น่ากลัวเนาะเออก็น่าจะเป็นเหมือนกับการที่รัฐ
อืมอืมอืม ครับ
จัดหารายได้เข้ารัฐเพื่อย้อนกลับไปสู่ประชาชน
อืม อืม
ถ้าถ้าอยากอยากให้อยากให้ทนายจอมอธิบายให้วิฟังหน่อยเหมือนวิแบบ
อืม
เพิ่งเข้าเรียนครั้งแรกเลยวิชาภาษีหนึ่งศูนย์หนึ่งเลยเนี่ยนะคะวิจะต้อง
<laughs>
วิจะต้องอินหรือว่าต้อง get กับมันยังไงว่าภาษีคุณวิเนี่ยเนี่ยเนี่ยภาษี
อืมอืม
อ่าอ่า
คือคือคืออย่างนี้ก่อนเรามีทรัพย์สินหรือเปล่า
เรามีทรัพย์สินหรือเปล่า
อ่าเรามีทรัพย์สินหรือเปล่าพอเรามีทรัพย์สินเนี่ยทรัพย์สินเนี้ยเป็นอสังหาริมอสังหาริมทรัพย์ประเภทใด
อสังหาริมทรัพย์ประเภทใดคือทรัพย์ที่ขยับไม่ได้
อืม อ่าถูกต้องหนึ่งคือเอาง่ายๆเลยเป็นอสังหาคำว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันเป็นทรัพย์ที่ติดตรึงตราถาวรอยู่แล้วนะครับ
อืม อ่าอ่า
ซึ่งกรณีของอสังหาริมทรัพย์มันก็ต้องมาแยกว่าหนึ่งตามตามพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับมันจะมีกรณีที่เป็นที่ดินที่เป็นบ้านพักอาศัยเกษตรกรรมแล้วก็อื่นๆที่รกร้างว่างเปล่า
นี่คือพูดถึงตัวที่ดินก่อน
ใช่
ที่แผ่นดินที่เราเหยียบเนี่ยนะอ่า
ถูกต้องครับใช่
ที่ออกโฉนดที่ดินเนี่ยนะที่อำเภอเนี่ยนะ
ถูกต้อง ครับ
นี่คือภาษีที่ดิน
ถูกต้อง
เสร็จถึง
ทีนี้มันเป็นหน้าที่
นี่คือสินทรัพย์ของเรา
ถูกต้อง
ระบุโฉนดสลักหลังชื่อใครไว้ คนนั้นคือเจ้าของ
ถูกต้อง
ซึ่งคนนั้นแหละที่จะต้องไปชำระภาษี
เอ่อจะบอกว่าอย่างนี้จะเป็นคนชำระภาษีโดยหลักเลยไม่ได้ จะต้องบอกอย่างนี้ว่าบางกรณีเนี่ยแม้ว่าเป็นเจ้าของแต่ไม่ต้องชำระก็มี
โอ้ย
เพราะเหตุผลคือ มีการมีคนมาปลูกสร้างบ้านบนที่ดิน
อ๋อ นี่
อ่า
step ที่สองแล้วนะอ่าอ่า
อ่าใช่ใช่มันก็จะมีคนแบบนี้อยู่แล้วก็เหมือนกรณีของที่ดินราชพัสดุ
อ่า
อ่าที่ดินราช
ของของหลวงอ่า
ของของหลวงเนี่ย เอ่อที่ดินราชพัสดุเนี่ยคนที่มีการปลูกสร้างบ้านหรือมีอาคารพาณิชย์หรือมีบ้านหรืออาคารอะไรก็แล้วแต่ครับในการประกอบธุรกิจหรืออยู่อาศัยก็แล้วแต่เนี่ย คุณก็มีหน้าที่ต้องเสียภาษีตัวนี้เหมือนกัน อืมถ้าราคาประเมินมันถึงตามที่มีการประกาศกำหนดออกมาแล้ว
อืมโอเค
ครับ
เอาละ
อืม
ทรัพย์สินที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ที่เราเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์ที่เราเป็นครอบครอง
ครับ อืม ครับ
นะบนที่ดินนั้นๆ
ครับ
คุณต้องทำหน้าที่เสียภาษี
ถูกต้องครับ
ปีละ หนึ่งครั้ง
ใช่ถูกต้องครับ
ตามมูลค่าการประเมิน
ถูกต้องครับ
ซึ่งก็จะมีเงื่อนไขที่เราสามารถเปิดไปดูได้ว่าของเราอยู่ในเกณฑ์อะไรอย่างไร
เอ่อจริงๆเนี่ยวิธีการศึกษามันไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนเลย
ไม่ยากนะ
ไม่ยากคือจริงๆเพียงแต่ว่าเหตุผลของเราคือเราต้องรู้ก่อนว่าที่ดินของเราเนี่ยถูกประเมินไปอยู่ในแบบไหน
เออเดี๋ยวปวดหัว ใครเป็นคนประเมิน
คือจริงๆเบื้องต้นก่อนเบื้องต้นเนี่ยมันจะเป็นการประเมินของเจ้าหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นๆเทศบาลอ่ะเหมือนกรณีเทศบาลนครอ่าอบต
เช่น
อย่างเงี้ยครับ
นี่คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอ่า
ถูกต้อง อ่าพวกนี้ครับเขาก็จะมีการประเมินพื้นที่
อืม
เหมือนพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นอ่าเหมือนกรณีพื้นที่ใจกลางเมือง เขาประเมินว่าพื้นที่ตรงนี้มูลค่าห้าสิบล้าน
อืม
แต่เราบอกว่ามันห้าสิบล้านไม่ได้เพราะมันเป็นบ่อน้ำมันไม่สามารถที่จะทำประโยชน์หรือสูญเสียประโยชน์อะไรตรงนี้ได้มันควรจะเป็นสิบห้าล้านหรือยี่สิบล้าน
อ่า นี่เราคิดแย้งได
ถูก้ต้องเราเราเพียงแต่ว่าเราต้องชี้แจงเข้าไปครับ
อืม ว่าทำไมเราถึงไม่ถึงห้าสิบล้านเหตุผลหนึ่งสองสามว่าไป
อ่า ถูกต้องครับ ถูกต้องใช่
ซึ่งเขาเขาต้องฟังไหมหรือเขาไม่จำเป็นต้องฟัง
ไม่ไม่เขาต้องฟังครับเขาต้องมีการพิจารณาแล้วเขาก็จะเข้าเขาเรียกว่าเข้าคณะพิจารณาเป็นคณะกรรมการของเขาเองว่าที่ดินแปลงนี้เห็นควรปรับลดภาษีหรือไม่
อื ม อื
อืม
ม อืมอืม
นั่นแหละเพราะส่วนใหญ่สำหรับ
อืม
ที่ดินต่างจังหวัดเนี่ยมันน่าจะไม่ค่อยมีปัญหาหรอกครับ
อืม
มันจะมีปัญหาเฉพาะพื้นที่ดินที่เป็นอยู่ในพื้นที่โซนของเมือง
ชุมชนเมืองที่มีการเปลี่ยนแปลงของสภาพพื้นที่อยู่เรื่อยๆเดี๋ยวห้างผุด
ชุมชุมชนเมืองเนี่ยจะเป็นเรื่องใหญ่มาก ถูกต้อง อืม
เดี๋ยวหมู่บ้านขึ้นอย่างเงี้ยอืม
ใช่ครับแล้วก็แล้วก็เท่าที่ผมทราบมาเนี่ยเหมือนราคาประเมินเนี่ย เอ่อมันจะมี ราคาประเมินในเมืองอะครับ ราคาประเมินอาจจะมาจากกรมธนารักษ์หรืออะไรเงี้ยครับแต่ว่ามันจะมีส่วนที่เขาต้องเอามาคิดบวกเพิ่มอีกส่วนหนึ่งเรื่องในเรื่องของความเจริญของพื้นที่
อ
อ่าครับนี่แหละ
ื ม
มันก็จะมีเพราะว่าคืออย่างนี้กรณีของที่ดินโดยเฉพาะที่ดินรกร้างว่างเปล่าก่อน กรณีที่ดินของที่ดินรกร้างว่างเปล่าเนี่ยมันจะมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่า สมมติเป็นที่กลางเมือง
ค่ะ
มันสามารถ เมื่อมันมีการประกอบกิจการเนี่ย มันก็จะนำพามาซึ่งภาษีซึ่งการจ่ายการใช้การจ่ายในพื้นที่มันไม่ได้แบบถูกพื้นที่ถูกเสียเปล่าไปโดยไม่มีประโยชน์
อ่า
อ่าอันนี้ก็อาจจะมีการคิดภาษีที่มากกว่า พื้นที่ด้านนอกที่รกร้างว่างเปล่า
อ่านี่คือยกตัวอย่างเพื่อให้เห็นภาพของที่ว่างๆกลางเมือง
อ่าครับ อืม ใช่ ใช่ครับแต่ว่าก็
ถ้ามันไม่ทำอะไรเนี่ยมันก็นิ่งๆใช่ไหมล่ะแต่พอมันจะมีมันมีโอกาสที่จะประกอบธุรกิจอะไรได้คือคนเห็นโอกาสสบช่อง
อืม ใช่
นะตารางเมตรกลางตลาดบ้านดอนกับชายขอบ
ถูก
ก็น่าจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะศักดิ์ศรีของที่ดินที่ต่างกันเออใช้คำนี้เพื่อเห็นภาพ
อ่าอ่า คือคือจริงๆจริงๆมันมีมันมีมันมีวิธีการประเมินนะครับอ่าก็คือมันจะมีการประเมินแต่ละพื้นที่เนี่ยบางพื้นที่เนี่ยแพงกว่าในกรุงเทพก็มี
อืมอืมอืม อืม อ่า
อืม
โอเคนึกออกเข้าใจอย่างเช่นที่เกาะสมุยนะคะ
นั่นแหละ อืมใช่ครับ
อ่าอย่างเอาล่ะทวนกันใหม่สรุปว่าภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างมันเปรียบเสมือนทรัพย์สินอย่างหนึ่ง
ถูกต้อง
ของบุคคลบุคคลนั้น
ถูกต้องครับ
ดังนั้นคุณสามารถที่จะแปลงสินทรัพย์เป็นทุนก็ได้ใช่ไหมแล้วก็มีสี่หมวดมีอะไรนะประเภทที่ดิน
ถูกต้อง อือฮึ
ที่อยู่อาศัย
ใช่ครับ
อะไรนะ
เอ่อที่
เออเกษตรกร
เกษตรกรรมอืมแล้วก็ที่ดินรกร้างว่างเปล่า
รมอืม รกร้างว่างเปล่านะคะ
อืมครับ
ซึ่งอันเนี้ย ทวนกัน ใครเป็นคนจัดเก็บเขาต้องแจ้งเราไหมเป็นหนังสือเป็นทางการไหมหรือเราต้องหน้าที่เรา
เออ ไม่ไม่ครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะมีการออกหนังสือแจ้งกับผู้มีหน้าที่ที่ต้องชำระภาษีอยู่แล้ว
อืม ก็คือผู้ครอบครองถือกรรมสิทธิ์
ถูกต้อง ใช่ครับ
จะมีหนังสืออย่างเป็นทางการเดี๋ยวนี้ก็มิตรเยอะ
ใช่ครับ อืม
มิจฉาชีพอ่ะ
<laughs> คืออย่างนี้ครับเวลาที่เราจะชำระค่าภาษีเนี่ย
อืมอืม
มันอาจจะต้องเสียเวลาสัก ชั่วโมงหนึ่ง
ในการ
แต่ ในการไปติดต่ออปทองค์การ
เหมือนไปยืนยันตัวตนไปแสดงตัวเออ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 
อืม ถูกต้องก็ต้องไปแสดงตัวว่าเอ้ย อันนี้ของเทศบาลนะ ที่แจ้งมาต้องจ่ายจ่ายเท่านี้ใช่ไหมก็คือจบก็ไปจ่ายแต่กรณีที่บางครั้งเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าเหมือนผมเคยเห็นประมาณว่า มีการส่งเป็น ใบแจ้งหนี้มาแล้วก็มีหลักฐานมี คิว อาร์ code ให้สแกนจ่ายอันเนี้ยถ้าถ้าเจอเนี่ยก็ต้องแนะนำไว้ก่อนเลยว่า ยอมเสียเวลาไปที่เทศบาลดีกว่าหรือไปที่องค์การบริหารส่วนตำบลนั้นๆดีกว่า อืมเพราะว่าจะได้ไม่ต้องกลัวเรื่องมิจฉาชีพ
อ่าอ่าอ่า
อ่าแล้วที่สำคัญมันเสียเวลาแป๊บเดียว
อ่า
แล้วแล้วอีกอย่างเนี่ยถ้าสมมุติว่าคุณคิดว่าเฮ้ยทำไมของฉันมันสูงก็จะได้ไปไปสอบถามเขาว่าทำไมพื้นที่ตรงเนี้ยถึงประเมินราคาออกมาเป็นเท่านี้บาทครับ
อ่าละค่ะก็คือถ้าเป็นภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ย
อ่าฮะ
ช่วงต้นปีเหมือนกันเนาะช่วงประมาณมกรากุมภามีนาเมษา
ใช่ใช่ อืม ครับ
นะคะที่จะต้องทำหน้าที่ในการชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างโดยคนจัดเก็บคือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
อืม ใช่ครับ
เทศบาล
ใช่
หรืออบตองค์การบริหารส่วนตำบล
ใช่ ใช่ครับ
คนที่ต้องจ่ายเงินก็คือ
ราษ
เรานะ
ใช่ราษฎรนิติบุคคล
พูด อื
อืม
ม
มันจะเพราะว่าการเก็บภาษีเนี่ยในเก็บภาษีของบุคคลธรรมดาก็จะเป็นเรทหนึ่ง ที่ดินหรือทรัพย์สินที่เป็นของนิติบุคคลก็จะเป็นอีกเรทหนึ่ง
อืมอีกราคาหนึ่งอัตราการจัดเก็บก็ไม่เหมือนกันแต่ใดๆคือถ้าคุณรับแล้วอย่าเพิ่งตกใจ
ถูกต้องครับอืม ถูกต้องครับ ถูกต้อง อันดับแรกพอรับแล้วสิ่งเป็นหน้าที่ที่คุณต้องทำเลย
เห็นตราครุฑมาทีไรแล้วมันตกใจใจมันมือไม้สั่นทุกทีทนายจอม
<laughs> คือคือคือเนี่ยอันเนี้ยอันนี้ต้องบอกนะครับมันมีคนมาปรึกษาคดีเรื่องพวกนี้แหละแต่ว่าด้วยเหตุผลว่ามันพ้นระยะเวลาในการโต้แย้งคัดค้านแหละ
อืม อืมอืม อืม อืมแล้วเป็นเรื่องใหญ่เลยใช่ไหม
อ่าก็ก็กลายเป็นว่าต้องไปชำระ แล้ว
เดี๋ยวโทรบอกเพื่อนก่อน
<laughs> แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ก็จะมีพวกปัญหาพวกนี้ครับก็จะเกิดกับคนที่มีที่ดินเยอะๆ
อืม อืม
อืม
อ๋อโอ้ยเบาใจไปนิดนึงนะเพื่อนเพื่อนนะอ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะคะแล้วก็เราเข้าใจแล้วนะว่าภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ยคืออะไรเดี๋ยวคงลงไปในรายละเอียดอีกเนาะเพราะว่า
อืม อ่า ครับ
ถ้าไปเช่าเขาล่ะ
อืม
คอนโดล่ะ
อืม
ห้องชุดล่ะปลูกมะนาวแล้วนะเออยังไงเออพูดถึงปลูกมะนาวนี่เราเคยคุยกันแล้วเนาะ
อืม อืม ใช่ใช่ใช่
เออเดี๋ยวทวนกันใหม่ทวนกันใหม่ครับ
มันมีเรทอยู่
อ่าพักกันครู่เดียวหนึ่งก่อนค่ะ
ครับ
พฤติกรรมคนทั่วไปเดี๋ยวนี้วิถีชีวิตเปลี่ยนไปทุกๆวัน มีแต่การรอและรอ
มาไวจังเลยค่ะ
ออเดอร์ที่สิบเอ็ดได้แล้วครับ
อ๋อ มารอไรเดอร์ นี่ก็อีกคนสั่งทุกวัน เห็นแบบนี้ทุกวันจนชิน ใช่สิ มันสะดวกประหยัดเวลาไปตั้งเยอะนี่ นั่งอิ่มตรงนี้แหละ ไม่ต้องออกไปเจอคนเยอะๆ ถุงพลาสติกขอนะ
เอาทำไรอะ
พับถุง เก็บไว้ใช้ต่อ สะดวกเมื่อจำเป็นจะต้องใช้ พวกกล่องที่ใส่อาหารก็นำมาแยกเศษอาหารก่อน หยุด ส่งกล่องมานี่ กล่องพวกนี้ก็นำมารียูสถูด้วยน้ำยาล้างจานและล้างน้ำสะอาด ครั้งต่อไปก็จะได้ใช้ต่อ แยกประเภทก่อนนำไปทิ้ง จะได้ไม่ลำบากคนอื่น
เอาไปเลยสองนิ้วโป้ง
ช่วยลดปริมาณขยะที่เราใช้ทุกวัน เราจะเหลือขยะที่ต้องกำจัดน้อยลง อย่างขยะออนไลน์ เป็นประโยชน์ของตัวเองและสภาพแวดล้อมสังคมน่าอยู่ยิ่งขึ้น
ครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังครับ สื่อในโลกยุคโลกาภิวัตน์นั้นมีทั้งสื่อที่ต้องใช้วิจารณญาณและสื่อสร้างสรรค์นะครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังต้องพิจารณาให้ถี่ถ้วนก่อนที่จะเสพสื่อและรู้เท่าทันสื่อนะครับถึงจะเป็นประโยชน์ครับ ครับคุณผู้ชมครับ ใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์รู้เท่าทันและเข้าใจนะครับ
กลับมาตามกันต่อนะคะ ถามทนายจอมในเรื่องของภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ถ้าเราจะเริ่มตั้งหลักกันเพื่อให้ทางบ้านเองก็คงจะมีที่ดินหลากหลายประเภท
อือฮึ
แต่หลักๆใหญ่ๆ มีอะไรนะคะ ทัวร์หนึ่งเกษ
เกษตรกรรม
ตรกรรม
ที่พักอาศัย
ที่พักอาศัย
อุตสาหกรรม
อุตสาหกรรม
พาณิชยกรรม
พาณิชยกรรม
รกร้างว่างเปล่า
รกร้างว่างเปล่าขอเริ่มกันที่เกษตรกรรมค่ะขับรถในตลาดบ้านดอนก็จะเห็นตรงนั้นปลูกทุเรียนนะ
ครับ ครับ
ใหญ่หน่อยสวยค่ะนะ แล้วแปลกแปลกก่อนหน้านี้ไม่ปลูก
อ่า
เออ ก็เอะใจ เอ๊ะทำไมอยู่ๆเขามาทำนะ อ่า
อ่า
มีปลูกกล้วยแซมด้วยนะ อ่า ถัดไปอีกหน่อยหนึ่งมะพร้าวน้ำหอมอย่างงี้
อ่า อ่า
อ่านะคะ
อ่า
อยู่ในเกษตรกรรมใช่ไหมแม้นจะอยู่กลางเมืองก็ตาม
อยู่ครับอยู่ อยู่อยู่อยู่
มีคำจำกัดความระบุไหมคะ
แต่แต่ต้องบอกอย่างนี้กัน <laughs> มีแต่อีกแล้ว
เอามีแต่ก่อนอีกละ เออเออ
<laughs> คืออย่างนี้ครับ
อ่า
สุดท้ายแล้วทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องดูว่าพื้นที่ตรงเนี้ยมีความสำคัญทางเศรษฐกิจแบบไหน
ใครดู
มันเป็นการประเมินของหน่วยงานของรัฐครับ
ก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่จะเก็บมาเหรอ
ถูกต้อง
เขาเป็นเจ้าของที่เหรอ
เขาไม่ได้เป็นเจ้าของที่เพียงแต่ว่าเขาเป็นผู้มีหน้าที่เก็บภาษีไง
แต่ อ๋อ ได้รับมอบหมายจากกระทรวงการคลังจากรัฐบาลให้มาเป็นผู้แทนกลางระหว่างรัฐกับประชาชน
อ่าถูกต้องครับซึ่งซึ่ง ซึ่ง ใช่ก็คือเอาง่ายๆอ่ะป้องกันการหลีกเลี่ยงภาษีอ่ะ
อ่ะ อ่ะ
อ่ะพูดง่ายๆเลยก็คือเหมือนการหลีกเลี่ยงภาษี
คือยังไงเก็บทุกเม็ด อะไรที่เป็นรายได้เพื่อพัฒนาท้องถิ่นและประเทศชาติ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องอ่า
โอเคอ่า อ่า อ่า
ก็เหมือนกรณีของ เอ่อเกษตรกรรมเนี่ยบางคนบอกว่าเฮ้ยที่ดินในเมืองปลูกกล้วยปลูกมะพร้าว
ปลูกทุเรียนปลูกมะพร้าวน้ำหอมจริงแถวบ้านแล้วปลูกสวยอย่างนี้เลยปลูกสวยด้วย
อ่า ปลูกมะนาวอืมคือถามว่าคือถามว่าปลูกได้ไหมได้
อ่า อ่า
ถามว่าปลูกได้ไหมได้
ก็ที่ของเขาเบอร์
ถูกต้อง
อืม
แต่ทีนี้ครับก็ต้องมาคืออันเนี้ยอาจจะหลบเรื่องที่ดินรกร้างว่างเปล่าได้ แต่อาจจะไม่สามารถหลบภาษีที่เป็นเป็นอสังหาริมทรัพย์ปกติ
อสังหาริมทรัพย์ปกติคืออะไรอ่ะ
คือเหมือนกรณี
ก็เขาก็อยู่ในภาษีที่ดินเกษตรกรรมแล้วไง
มันมันจะไม่อยู่ในภาษีที่ดินเกษตรกรรมปกติ
แล้วมันแพงมันพังมันราคามันต่างกันมากเลยเหรอทนายจอม
มันมันต่างกันครับเพราะว่าเพราะว่า
ก็ปลูกลงทุนปลูกทุเรียนหลายตังค์อยู่นะ
แล้วเพราะว่าถามว่าอ่ะเหมือนกรณีอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
เอ่อที่เมื่อกี้ที่เราพูดถึงก็คือจะมีอัตราภาษีที่ดินเพื่อใช้ประโยชน์อื่นๆอ่าอันเนี้ยไม่เกินห้าสิบล้าน
อ่า
คือไม่ต้องเสีย
ราคาประเมิน
ไม่เกินห้าสิบล้านไม่ต้องเสีย
ไม่ต้องจ่าย
ไม่ต้องจ่าย
คือถ้ามันไม่ถึงห้าสิบแปลงเนี้ยยังไงก็ไม่ถึงห้าสิบล้านบาท
อืมอืม อ่าก็ไม่ต้องเสีย
ก็เงียบไป
ถูกต้องเหมือนกันเกษตรกรรมแต่ว่าเกษตรกรรมเนี่ยตัวเลขจะอยู่ที่เจ็ดสิบห้าล้าน
เออ อ๋อ ถ้าปลูกแล้วขายทุเรียนได้ปีนี้สิบสองล้าน
ใช่ อือฮึ
อย่างเงี้ย
ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
หมายถึงว่าราคามูลค่าทรัพย์สิน
อ๋อ รวมกันไปแล้ว
อ่าใช่
ทั้งที่ดินแล้วก็ปลูกทุเรียนแล้วถ้าให้ผลผลิต
ผลผลิตไม่เกี่ยว
อ๋อ
ผลผลิตเขามีภาษีของเขาอยู่แล้ว
อ
อืมื
ม
จะเป็นเฉพาะที่ดินอ่านั่นแหละหลักๆเลย
คิดเพียวๆง่ายๆเลย
ถูกต้องครับนั่นแหละ
อ๋อก็ถ้าเกินห้าสิบล้านยังไงก็ต้อง
ก็ต้องเสียแต่ทีนี้แต่ละแต่ละแต่ละส่วนเนี่ยตัวเลขก็จะไม่เท่ากัน
เออ เช่นยกตัวอย่างสักอันซิ
อ่าสมมุติว่าผมมีที่ดินเนี่ยเป็นเกษตรกรรมมูลค่าประมาณหกสิบล้าน
สมมุติ
นะสมมุติมีที่ดินเกษตรกรรมเนี่ยมูลค่าประมาณหกสิบล้านบาท
เออ คิดแล้ว
อ่าห้าสิบล้านบาทแรกผมไม่ต้องเสีย
ค่ะ
ไม่ต้องเสียภาษีเลยแต่พอเกินห้าสิบล้านเนี่ยก็เท่ากับเกินอยู่สิบล้านบาท
อ่าฮะ
ผมต้องเสียภาษีร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง
ติดเดียวเอง
นิดเดียวใช่ใช่ถูกต้องก็คือล้านละล้านละร้อยอ่ะ
ไม่ถึงบาทเลยเออ อ่า อันนี้คำนวณไว นี่คำนวณไว อันนี้ยังมึนอยู่นี่ยังมึนอยู่อ่า
อ่าล้านละร้อยอ่าล้านละร้อยก็สิบล้านก็เท่ากับ หนึ่งพัน บาท
ก็ไม่สะเทือนนี่เนาะ
อ่าก็ถูก
ปีเดียวถูกไหมคะ
ใช่ครับหนึ่งปีเสียอยู่เท่านี้แต่อ่าแต่ว่าต้องก็ต้องบอกก่อนว่าปีนี้เนี่ยสำหรับปี
เออ แค่นี้เองเออ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยเสียภาษีแล้วเมื่อคิดคำนวณภาษีออกมาแล้วเนี่ยรัฐยังลดภาษีให้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ของขวัญปีใหม่จากใจรัฐบาล
<laughs> มันก็ธรรมดาครับ
เพราะว่าจากสถานการณ์โควิดที่เราผ่านมาสองสามปีไงล่ะอืมอืมมีผล
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับนั่นแหละมันก็นี่อันนี้ก็จะเป็นวิธีการคิดคำนวณ
มีผล เฉพาะเฉพาะในปีเขาเรียกว่าอะไรนะ ปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบหกใช่ไหมคะอ่า
หกสิบหกใช่ครับ แต่ว่าก็คือคนที่จะมีหน้าที่ที่จะต้องเสียเนี่ยเมื่อกี้เราคุยกันแล้วเนาะก็คือบุคคลธรรมดานิติบุคคลแต่ต้องเป็นเจ้าของที่ดินก่อนวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกถ้าเป็นเจ้าของที่ดินหลังวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกไม่ต้องเสีย
อ่าแต่เอามี
แต่แต่แต่เจ้าของเดิมต้องเสีย
อ๋อ อย่างนี้นี่เองโอเค
อ่า นั่นแหละ
ก็นิดเดียว หกสิบล้านก็ฮะ
อ่าก็
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งก็ปีละเออ
อ่าก็เสียแปดร้อยห้าสิบบาทอืมลดแล้วก็เสียแค่แปดร้อยห้าสิบบาทแต่ก็ต้องมีเงื่อนไขอีกว่า
ว่า
ที่ดินดังกล่าวเนี่ยเมื่อถูกประเมินว่าเป็นที่ดินเกษตรกรรมแล้วอะครับ
อ่า
จะต้องมีการปลูกพืชผลการเกษตรนั้นๆตามปริมาณที่มีการคิดคำนวณมาแล้วซึ่งมันจะเป็นการประกาศถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นการประกาศเอ่อเหมือนเป็นประกาศของกระทรวงอะว่า
เพื่อมากำกับในชนิดพืชผล
ถูกต้อง ถูกต้องครับก็เหมือนกรณีเอาเอานี่เอายกง่ายๆครับเหมือนมะม่วงมะพร้าวทุเรียนลิ้นจี่ลำไยขั้นต่ำยี่สิบต้นต่อไร่แต่อันเนี้ยส่วนตัวเลยผมก็มองว่ามันทำไม่ได้
อ่าอ่า อ่า ฮะ
เพราะกรณีของทุเรียนน่ะมันสามารถปลูกได้แค่สิบสองต้นต่อไร่
อ๋อ มีความระยะ
ถูกต้องคือคือคือถ้าเกิดว่าจะถ้าจะปลูก
เพื่อทางหลักวิชาการเกษตร
ถูกต้องอ่าซึ่งอันเนี้ยจริงๆอ่ะเราก็ต้องไปดูตัวประกาศที่อีกทีหนึ่งว่าอันเนี้ยเข้าข่ายไหมถ้าไม่เข้าข่ายไม่เข้าข่ายก็จะไปเสียภาษีอีกตัวหนึ่ง
เออ อ่า อืม
แต่ทีนี้พอเสียภาษีอีกตัวหนึ่งเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ก็เป็นเอ่อเป็นกรณีอัตราภาษีที่ดินเพื่อใช้ประโยชน์ที่ดินเอ้ยประโยชน์อื่นๆปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยเมื่อนอกจากเขาเรียกว่านอกจากเกษตรกรรมและที่อยู่อาศัยแล้วครับห้าสิบล้านบาทแรกก็ยังไม่เสียเหมือนเดิมแต่เมื่อเกินห้าสิบล้านบาทแรกเมื่อกี้เท่าไหร่นะ ศูนย์จุดหนึ่ง
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง
อ่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อันนี้เปลี่ยนแล้วอันนี้เป็น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม ตัวเลขมันต่างกันมาก
เออโดดเลยอะ
อืมคือมันต่างกันเยอะมากครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ
เหมือนที่ทุกคนกำลังเข้าใจว่าเฮ้ยปลูกกล้วยกลางเมือง ไม่ต้องเสียภา
ก็น่าจะเข้าข่ายศูนย์เอาได้แค่ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งงี้เออ
เกษตรกรรม ถูกต้องอ่าถูกต้องแต่ในความเป็นจริงไม่ใช่
อืม
อ่าเมื่อมีการประเมินแต่แต่แต่อันเนี้ย
เพราะมันต้องมีเงื่อนไข อีกฉบับหนึ่งที่ไปดูว่าปลูกพืชกี่ตารางเมตรตารางวากี่ต้น
ถูก อ่า ซึ่งซึ่งซึ่งอันเนี้ยมันเป็นเขาเรียกกฎหมายตอนล่างตอนเริ่มล่างเนี่ยเขาก็คิดกันแค่นี้ตอนนี้ก็เริ่มมีการแก้ไขเหมือนกรณีในพื้นที่กรุงเทพ
เพราะเขาเห็นแล้วว่าปัญหาอะไรเกิดขึ้นอืมอืมอืม
ถูกต้องก็คือพื้นที่โล่งๆในกรุงเทพเนี่ยแทนที่จะเก็บภาษีได้ในอัตราที่สูงมากๆก็คือ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
อัตราภาษีรกร้างว่างเปล่าเนี่ย
เออเออเออ
นะครับอันเนี้ยมันกลายเป็นว่ามันเก็บไม่ได้
อ๋อ
อ่านั่นแหละ
เออเออแล้วถ้าอ่ะอุ๊ยเวลาจะหมดจริงๆหรอคะเนี่ย แล้วถ้ามันรกร้างว่างเปล่าจริงๆเลยอ่ะคือวีก็สงสัยเหมือนกันอย่างบางบ้านนะเนาะขับไปเป็นสิบยี่สิบปีแล้วอ่ะ
อืม อ่าฮะ อืม อืม
เดาว่าน่าจะเป็นแบบ ในบ้านคงคุยกันไม่ลงตัวอย่างเงี้ย
อืม
แล้วมันก็อยู่อย่างนั้นอ่ะมันน่าเสียดายอย่างเงี้ยเข้าเกณฑ์ใช่ไหมคะรกร้างว่างเปล่า
เข้าเกณฑ์ครับ เข้าเกณฑ์
แล้วใครต้องเป็นคนจ่ายอ่ะ
คนที่มีชื่อเป็นเจ้าของหลังโฉนดที่ดิน
ระบุอันนั้นอ่ะนะ
ใช่ครับ
อ่า
นั่นแหละ
ในในโฉนดนะพลิกด้านหลังดูนะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
อ่าอ่า
ให้ให้รู้ด้วยว่าเป็นหน้าที่ของใครถ้าสมมุติว่าเป็นกองมรดกนะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยเป็นกองมรดกยังไม่มีผู้จัดการมรดกนะครับแล้วคุณเพิกเฉย เขามีสิทธิ์อายัดที่ดินคุณได้นะ
อายัดแปลว่าหลวงเอาคืนน่ะเหรอ
และ ไม่ใช่ครับอายัดไว้มิให้มีการทำนิติกรรมใดๆทางทะเบียนได้เลย
ก็คือนิ่งไปเลย
ถูกต้องสมมติสมมติสมมติว่าคุณเนี่ยจัดการมรดกเสร็จแล้วคุณจะไปโอนที่ดินให้กับทายาททำไม่ได้นะ คุณต้องไปชำระภาษีที่ค้างก่อนทั้งหมด
อ๋อ ก็คือยึดไว้เพื่อให้มาแสดงตัวว่าช่วยจ่ายภาษี
ถูกต้อง อ่าจ้า
ตั้งแต่ปีนั้นจนถึงปีปัจจุบันด้วยจ้าจ๊ะ
ถูกต้องจ้าซึ่งบางซึ่งซึ่งซึ่งที่ดินบางแปลงเนี่ย
อืม อืม
<laughs> มีต้องจ่ายภาษีแล้ว ก็ให้รัฐยึดไปดีกว่า เพราะมันแพงมากมันเยอะมาก
ถามจริง
มี
my god อืมอืมอืม
<laughs> นะครับอันนี้มันมันมันมีการเกิดขึ้นแหละเพียงแต่ว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้ไม่ได้รู้เพราะบางครั้งบางคนนะครับเขาไม่รู้หรอกว่าบางคนซื้อที่เยอะจัด
อืม
แล้วจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าที่ดินตัวเองอยู่ตรงไหน
โอเคอ่ะแล้วอย่างที่นี่ล่ะคะ
อืม อืม
ที่ NBT South NBT ภาคใต้
อืม
ที่ราชการ
ครับ
อยู่ในหมวดของการชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างด้วยไหม
ไม่นะ
ไม่นะ
ไม่อยู่ครับ
อืม
แต่ว่ามันจะมีภาษีของเขาเองอ่ะมันจะมีภาษีเฉพาะอยู่ที่มันไม่ใช่เป็นภาษีตัวนี้มันไม่ได้ใช่ภาษีตัวนี้ครับ
อืม ก็สรุปว่าวีก็ไม่ต้องห่วงทางราชการหรอกเนาะห่วงตัวเองก่อน
อ่ะถูกต้องถูกต้องถูกต้องครับ
นะ <laughs> กลับมาดังนั้น แล้วของทนายจอมอ่ะได้รับหนังสือแบบเพื่อนวิบ้างไหมจากเทศบาลจากอบตเนี่ย
<laughs> ได้รับทุกปีครับ
อ๋อ แสดงว่าทุกคนจะได้รับทุกปีเหรอ
ทุกปีครับที่มีชื่อเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในที่ดินนะครับทุกคนจะต้องได้รับหากไม่ได้รับเนี่ยก็ต้องไปตรวจสอบแล้วว่าเพราะอะไร
อ๋อ ทำไมถึงไม่ได้รับ
อ่าถูกต้องครับ
โอ้ต้องมีต่อมเอ๊ะทั้งสองแบบเลยนะอ๋อ
ถูกต้องครับอืมเพราะว่าเพราะว่าเหมือนของกรณีของผมเนี่ยเหมือนกรณีทรัพย์สินที่อยู่ในพื้นที่พื้นที่สุราษฎร์เนี่ย
อืม อืมอืมอืม ค่ะ
เอ่อรวมแล้วมันมันไม่ถึงนะแต่ผม
ไม่ถึงห้าสิบล้าน
ไม่ถึงห้าสิบล้านแต่ผมผมต้องเสียภาษีอยู่ปีหนึ่งประมาณพันสามร้อยกว่าบาททุกปี
แต่ ซึ่งทนายจอมโอเค
โอเคครับ
ยืนยันแล้วตรงกัน
ใช่
คุยกับเจ้าหน้าที่แล้วโอเค
ถูกต้อง
อ๋ออืม
นั่นแหละเพราะว่าเพราะว่ามันอยู่ที่ว่าเขาจะปรับ เอ่ออสังหาริมทรัพย์ของเราตรงเนี้ย ไปเข้ากับหมวดไหนหมวดหมู่ไหนอะไรอย่างนี้ครับอืม
อ๋อ ถึงแม้วิจะไม่มีความรู้ทางกฎหมายวิก็ตามตามเขาไปได้เลยใช่ไหม
อืม ทำตามได้ครับไม่มีปัญหาเพียงแต่ว่าถ้าเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยภาษีมันสูงเนี่ยคุณสามารถคัดค้านได้
เออแบบ เออ อ๋อ
เรื่องนี้สำคัญที่สุดเพราะว่า เอ่อถ้าเกิดว่าคุณปล่อยปละละเลยมันมีโทษ
เออคำนี้เจ็บจัง
อืมเสียโทษปรับเนี่ยปรับร้อยละสิบของจำนวนภาษีที่ค้างชำระนะ ไม่น้อยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าหากชำระภาษีภายในเวลาที่กำหนดในหนังสือแจ้งเตือนให้คิดเบี้ยปรับร้อยละยี่สิบของจำนวนภาษีที่ค้างชำระ หากมาชำระภาษีภายหลังจากที่กำหนดในหนังสือแจ้งเตือนให้คิดเบี้ยปรับร้อยละสี่สิบของจำนวนภาษีที่ค้างชำระ
เออเราลารายการเถอะเดี๋ยววิจะรีบโทรบอกเพื่อนเลยว่าเธออย่าปล่อยไว้สองปีแล้วใช่ไหมที่เธอได้จดหมายนี้มาโอเคนี่คือภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะคะภารกิจที่เราทุกคนนะซึ่งเป็นผู้ถือครองกรรมสิทธิ์นะคะก็ไปดูให้ครบนะเกษตรกรรมหรือเปล่าอุตสาหกรรมหรือเปล่าที่พักอาศัยหรือเปล่าหรือว่าที่รกร้างว่างเปล่าอย่าปล่อยไว้ขอบคุณทนายจอมสำหรับวันนี้ค่ะแล้วก็ลารายการไปพร้อมกันสวัสดีค่ะ
ครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ